คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าแม้แต่ยักษ์ผู้ดุร้ายก็ยังสยบลงต่อพระเมตตาของพระพุทธเจ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาล ณ วัดเชตวันมหาวิหาร สถานที่ประทับของพระบรมศาสดา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าธรรมะ PODCAST พื้นที่เล็กๆสำหรับเล่าเรื่องธรรมะ กฎแห่งกรรม และเรื่องลี้ลับในมุมมองใหม่ๆ ถ่ายทอดอย่างร่วมสมัย ฟังง่าย เข้าใจง่าย เติมแต่งด้วยกลิ่นอายการเล่าเรื่องให้น่าสนุก เพลิดเพลิน ไม่เคร่งเครียด แต่ยังคงยึดหลักคำสอนดั้งเดิมเป็นแกนกลาง
ในยุคนั้น วัดเชตวันเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา พระภิกษุหลายร้อยรูปพำนักอยู่เพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม รอบวัดมีทั้งหมู่บ้าน ผู้คนที่ศรัทธา และก็มีป่าช้าเก่าอยู่ไม่ไกลนัก ชาวเมืองเชื่อกันว่า ป่าช้าแห่งนั้นมียักษ์ผู้เฝ้าสุสานอาศัยอยู่ ยักษ์ตนนั้นรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาแดงก่ำ นิสัยหวงถิ่น ไม่ยอมให้ใครรบกวน จนใครที่ผ่านเข้าไปใกล้ ก็มักจะถูกทำให้หวาดกลัว จนวิ่งหนีแทบไม่ทัน วันหนึ่ง พระภิกษุหลายรูปได้ไปบำเพ็ญเพียรใกล้ป่าช้า เพราะที่นั่นสงบ เหมาะแก่การนั่งสมาธิ แต่ยักษ์ผู้หวงป่าช้าเห็นเข้า ก็โกรธเกรี้ยว คิดว่ามีผู้บุกรุกถิ่นของตน กลางดึก ขณะที่พระกำลังนั่งภาวนา เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติ ตามมาด้วยเสียงคำรามกึกก้อง ใครกัน กล้ามาบุกรุกแดนของเรา พระบางรูปเริ่มหวั่นไหว บางองค์ถึงกับสั่นกลัว แต่ด้วยความมีสติ ก็พยายามนั่งต่อ ไม่ยอมลุกหนีง่ายๆครับ ทันใดนั้น เงาดำใหญ่โตปรากฏขึ้นใต้แสงจันทร์ มันคือยักษ์ ตนสูงเทียมต้นไม้ใหญ่ ฟันแหลมคม ดวงตาแดงราวไฟ ยกมือใหญ่โตเหมือนจะคว้าพระไปกลืน พระภิกษุทั้งหลายตกอยู่ในความตื่นตระหนก แต่ก็ยังพยายามระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรม ระลึกถึงพระสงฆ์เพื่อตั้งสติ แม้จะกลัว แต่ก็รู้ว่าการหนีไม่ใช่คำตอบ หากยังไม่ละความเพียรก็จะเป็นการฝึกใจให้เข้มแข็งขึ้น วันต่อมา พระภิกษุเหล่านั้นจึงพากันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เล่าเรื่องราวการรบกวนของยักษ์ผู้หวงป่าช้า เมื่อพระพุทธเจ้าได้สดับ พระองค์ไม่ทรงตำหนิ ไม่ทรงดุด่า แต่กลับตรัสด้วยพระสุรเสียงอันอ่อนโยนว่า ภิกษุทั้งหลาย ยักษ์นั้นมิใช่ศัตรู หากแต่เป็นสัตว์ผู้ยังมีโมหะครอบงำด้วยความหวงแหน พระองค์จะไปโปรดเอง พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังป่าช้า ท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงนกกลางคืนร้องโหยหวน ลมพัดเย็นเยือก ยักษ์เห็นพระบรมศาสดาเสด็จมา ก็หัวเราะกึกก้อง ฮ่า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 แม้แต่สมณะใหญ่ก็กล้ามาที่นี่หรือ เจ้าจะไม่รอดกลับไปไหหรอก ยักษ์จ้องเขม็ง ก้าวเข้ามาใกล้ แผ่นดินแทบสั่นสะเทือน แต่พระพุทธเจ้ายืนสงบ สายพระเนตรเต็มด้วยเมตตา ไม่มีหวาดหวั่นแม้แต่น้อย พระองค์มิได้เอ่ยวาจาท้าทาย แต่ตรัสด้วยความอ่อนโยนว่า ดูก่อนยักษ์ผู้เฝ้าป่าช้า ที่นี่มิใช่ของเจ้า ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น แม้แต่ร่างกายของเจ้าก็ไม่ใช่ของเจ้าแท้จริง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้อยคำอันสงบแต่แฝงด้วยความจริงนี้ กระแทกจิตของยักษ์จนสะท้านไปทั้งกาย เสียงคำรามที่เกรี้ยวกราด ค่อยๆเบาลง แววตาที่แดงก่ำเต็มด้วยโทสะ เริ่มอ่อนแรงลง
เสียงคร่ำครวญของยักษ์ผู้หวงป่าช้าเริ่มแผ่วลงหลังจากได้ฟังถ้อยคำแห่งความจริงจากพระพุทธเจ้า แต่ความโกรธที่สะสมมานานก็ยังไม่ดับไปในทันที ดวงตาที่เคยแดงก่ำเหมือนไฟเริ่มสั่นไหว ร่างอันใหญ่โตสะท้านไปทั้งกาย ราวกับมีแรงบางอย่างกำลังสั่นคลอนหัวใจ สมณะ เจ้ากล้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไร ป่าช้านี้เราเฝ้ามานานแสนนาน ใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามา ต่างต้องหวาดกลัวและถอยหนีไป นี่คือเขตแดนของเรา เสียงยักษ์ยังคงดังก้อง แต่ไม่แข็งกร้าวดังเดิม พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรด้วยสายตาอันเปี่ยมเมตตา พระสุรเสียงสงบเย็นตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ สิ่งที่เจ้าหวงแหนนั้น เป็นเพียงซากศพของมนุษย์ที่สิ้นลมปราณไปแล้ว ร่างกายนั้นย่อมแตกสลายไปตามธรรมชาติ เจ้ามิได้เป็นเจ้าของสิ่งใด เลย แม้แต่ร่างกายของตัวเจ้าเองก็ยังไม่อาจยึดถือได้ตลอดไป ถ้อยคำนั้นราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ ยักษ์ถึงกับก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยโทสะเริ่มแทรกด้วยความสงสัย พระองค์ตรัสต่ออย่างอ่อนโยนแต่ชัดเจน
สรรพสิ่งล้วนอนิจจัง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ความหวงแหนทำให้ใจของเจ้าร้อนรุ่ม ไม่ต่างจากไฟที่เผาผลาญตนเอง จงมองเถิดว่าแท้จริงแล้ว เจ้าหวาดกลัวการสูญเสีย ไม่ใช่เพียงหวงถิ่น แต่เป็นเพราะความหลงผิดที่ครอบงำอยู่ พระดำรัสนี้ทำให้ยักษ์เงียบงัน สายตาที่เคยมองพระพุทธเจ้าด้วยความเกลียดชัง ก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความลังเล พระภิกษุที่ตามเสด็จอยู่ห่างๆ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตื่นตะลึง แต่ละองค์ต่างรับรู้ได้ถึงพลังแห่งเมตตาที่แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ทั้งที่ตรงหน้าเป็นอสุรกายผู้ดุร้าย แต่พระบรมศาสดากลับไม่หวาดหวั่นเลยแม้แต่น้อย หนึ่งในพระภิกษุจึงพึมพำเบาๆว่า โอ้ เมตตาธรรมยิ่งใหญ่กว่าพลังใดในโลกจริงๆ ยักษ์ยกมือขึ้นกุมศีรษะ ดวงตาที่เคยแดงดั่นไฟเริ่มหม่นลง เสียงคำรามที่เคยกึกก้องกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นแผ่วเบา เราเฝ้าป่าช้านี้มานาน เห็นผู้คนตายไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันศพ เราคิดว่าเป็นหน้าที่เราต้องปกป้องที่นี่ไม่ให้ใครเข้ามารบกวน แต่แท้จริงแล้ว เรากลับยึดติดในสิ่งที่ไม่มีค่า พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าใกล้ยักษ์ทีละก้าว ดุจดังมารดาที่เข้าไปปลอบลูกน้อย พระสุรเสียงนุ่มนวลตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อยึดติดและสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้อื่น ทุกชีวิตต่างมีทางที่จะก้าวออกจากความมืดมิด หากเจ้ายอมเปิดใจต่อธรรมะ เจ้าย่อมพบความสงบที่แท้จริง เมื่อพระดำรัสสิ้นสุด แสงจันทร์ที่เคยหม่นก็เหมือนสว่างขึ้นทั่วป่าช้า ลมที่เคยพัดแรงกลับสงบลง บรรยากาศเย็นรื่นราวกับสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง ยักษ์คุกเข่าลงกับพื้นอย่างไม่รู้ตัว ร่างสูงใหญ่ที่เคยน่ากลัว กลับก้มศีรษะต่ำ น้ำตาแห่งความสำนึกไหลรินออกมา ข้าคิดว่าความแข็งแกร่งคือการทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว แต่บัดนี้ข้าได้เห็นแล้วว่า แท้จริงแล้วความเมตตาของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าพลังใด ข้าไม่เคยมีหัวใจที่สงบเช่นนี้มาก่อนเลย พระพุทธเจ้าเพียงยิ้มอย่างสงบ พระเนตรเปล่งประกายแห่งเมตตา พระองค์มิได้ถือทอดโกรธเคืองยักษ์ แต่กลับโอบอุ้มใจของผู้ที่เคยเต็มไปด้วยมืดมิดให้สว่างขึ้น
ป่าช้าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงลมพัดโหยหวนและความน่าสะพรึงกลัว กลับเงียบสงบลงอย่างน่าประหลาด ยักษ์ผู้เคยคร่ำครวญคำรามด้วยโทสะ ยืนสงบ ก้มศีรษะลงต่อหน้าพระพุทธเจ้า ร่างกายใหญ่โตที่เคยน่ากลัว กลับสั่นสะท้านด้วยความสำนึก ข้าไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อนเลย ยักษ์เอ่ยเสียงสั่น พลางมองขึ้นไปยังพระพักตร์ของพระบรมศาสดา หัวใจข้าที่เคยร้อนรุ่มด้วยโทสะ กลับเย็นลง ราวกับมีน้ำใสไหลรินดับไฟในอก แต่พระองค์ทำไมถึงไม่เกรงกลัวข้าเลย พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงอันสงบ เพราะเรามิได้มองเจ้าเป็นศัตรู เรามองเห็นเพียงความทุกข์ที่แฝงอยู่ในใจของเจ้า และธรรมะย่อมเป็นสิ่งที่ดับทุกข์ได้ ถ้อยคำนี้ทำให้ยักษ์หลับตาลง น้ำตาหยดใหญ่ไหลอาบแก้มสาก ความแข็งกร้าวที่เคยห่อหุ้มใจเริ่มละลายไปทีละน้อย พระองค์เจ้าข้า ยักษ์ก้มกราบลงกับพื้น เสียงดังสะเทือนดังก้องไปทั่วป่าช้า โปรดเมตตาสอนธรรมแก่ข้าด้วยเถิด ข้าอยากรู้ว่าเหตุใดหัวใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายจึงเวียนว่ายอยู่กับความทุกข์ไม่รู้จบ ข้าไม่อยากเป็นเช่นเดิมอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอย่างอ่อนโยน ตรัสว่า ดูก่อนยักษ์ผู้เฝ้าป่าช้า ทุกชีวิตที่เกิดมาย่อมเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ และความตาย นี่คือสัจธรรมที่เลี่ยงไม่ได้ เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความยึดติด ความอยาก ความหวงแหน หากเจ้าต้องการพ้นจากความทุกข์ ก็ต้องรู้จักปล่อยวาง พระองค์ตรัสสอนอริยสัจสี่แก่ยักษ์อย่างชัดเจน ทุกข์ ชีวิตเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่จีรัง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์คือความอยากและความยึดมั่น นิโรธ ความดับทุกข์มีได้หากดับเหตุแห่งทุกข์ และมรรค หนทางสายกลางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ คือมรรคมีองค์แปด ทุกถ้อยคำแทรกซึมเข้าสู่ใจของยักษ์ ราวกับแสงอรุณที่ค่อยๆไล่ความมืดในราตรี เมื่อได้สดับธรรม ยักษ์เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น เขานึกถึงชีวิตที่ผ่านมาของตน เต็มไปด้วยการสร้างความหวาดกลัว ขับไล่ผู้คนเพียงเพื่อรักษาความยึดติดที่ไร้ค่า แท้จริงแล้วข้าไม่ได้ปกป้องอะไรเลย ข้ากลับปกป้องความหลงผิดของตนเอง ยักษ์พูดพลางถอนหายใจยาว ความอึดอัดที่เกาะกินใจมาตลอด คล้ายกับถูกยกออกไป
ยักษ์เลยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อคลอ พระองค์เจ้าข้า บัดนี้ข้าอยากขอเป็นผู้รับใช้พระธรรม ข้าจะไม่ขับไล่ผู้ที่มาบำเพ็ญเพียรใกล้ป่าช้าอีกต่อไป ตรงกันข้าม ข้าจะคอยดูแลไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวน พระพุทธเจ้าเพียงตรัสสั้นๆว่า ดูก่อนยักษ์ผู้เฝ้าป่าช้า เมื่อเจ้าเปลี่ยนใจจากการสร้างความหวาดกลัว มาเป็นการคุ้มครองผู้ปฏิบัติ เจ้าย่อมได้บุญอันยิ่งใหญ่ และความสุขจะบังเกิดในใจของเจ้าเอง ทันใดนั้น บรรยากาศป่าช้าที่เคยมืดมัวก็สว่างขึ้น ราวกับแสงแห่งพระธรรมได้โอบกอดพื้นที่ทั้งหมด ลมพัดผ่านอย่างอ่อนโยน กลิ่นเหม็นสาบที่เคยอบอวลกลับหายไป เหลือเพียงความสงบเย็น พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นพยาน ต่างพนมมือสาธุการด้วยน้ำตาคลอเบ้า เพราะนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของการโปรดยักษ์เท่านั้น แต่คือเครื่องพิสูจน์ว่า พระธรรมสามารถเปลี่ยนใจแม้แต่ผู้ที่เคยจมอยู่ในความมืดที่สุด ยักษ์ผู้เคยหวงแหนป่าช้า ได้ก้มศีรษะต่อแสงธรรม บทเรียนของเขากำลังจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั้งหลาย ได้เข้าใจว่า ไม่มีใครตกต่ำเกินกว่าจะกลับใจ หากเปิดใจรับฟังธรรมะที่แท้จริง
ค่ำคืนนั้น ป่าช้าที่เคยเป็นสถานที่สยองขวัญ ได้เปลี่ยนเป็นสถานที่สงบเย็น ยักษ์ผู้เคยหวงแหนและดุร้าย บัดนี้ก้มศีรษะลงด้วยใจอ่อนน้อมต่อพระธรรมที่พระบรมศาสดาประทานให้ เขาไม่ใช่ยักษ์ผู้เฝ้าป่าช้าอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นยักษ์ผู้พิทักษ์พระศาสนา ยักษ์กล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เปี่ยมศรัทธา พระองค์เจ้าข้า นับแต่นี้ไป ข้าจะละทิ้งการทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว ข้าขอตั้งปณิธานจะคอยคุ้มครองพระภิกษุทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมใกล้วัดเชตวัน จะไม่ให้สิ่งใดมารบกวนพวกท่านอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย ตรัสตอบว่า ดูก่อนยักษ์ การปกป้องมิใช่ด้วยความโกรธ หากแต่ด้วยเมตตา การที่เจ้าจะคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม นั่นคือบุญอันประเสริฐ เมื่อเจ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ เจ้าก็จะค่อยๆพ้นจากความมืดที่เคยครอบงำ
ข่าวการเปลี่ยนแปลงของยักษ์แพร่ไปทั่วหมู่สงฆ์ พระภิกษุที่เคยหวาดกลัวการบำเพ็ญเพียรใกล้ป่าช้า ต่างกลับมาปฏิบัติอย่างสงบ ไม่ต้องหวาดผวาอีกต่อไป หลายองค์ซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เพราะเห็นกับตาว่า แม้แต่ยักษ์ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพระธรรม พระอานนท์กราบทูลกับพระพุทธเจ้าด้วยความประทับใจ พระองค์เจ้าข้า การโปรดยักษ์ครั้งนี้เปรียบเสมือนการโปรดสัตว์โลกทั้งหลาย ให้เห็นว่า ธรรมะไม่มีพรมแดน ไม่ว่ามนุษย์หรืออมนุษย์ หากเปิดใจย่อมเข้าถึงได้ พระพุทธเจ้าทรงพยักหน้าพระพักตร์อย่างสงบ นับแต่นั้นมาเวลาค่ำคืนที่พระภิกษุไปนั่งสมาธิในป่าช้า จะมีเงาร่างสูงใหญ่อยู่ห่างๆ บางครั้งเสียงก้าวเดินหนักๆก็ดังขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อข่มขวัญอีกต่อไป หากแต่เป็นการเดินตรวจตราเพื่อคุ้มครองเหล่าพระภิกษุไม่ให้ถูกโจรร้ายหรือสัตว์ร้ายคุกคาม ผู้คนในเมืองสาวัตถีที่เคยเล่าขานว่า ยักษ์ป่าช้าดุร้าย ต่างเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า ยักษ์วัดเชตวัน กลายเป็นยักษ์ผู้พิทักษ์ที่คอยอำนวยความสงบ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องยักษ์ที่พวกเธอเห็นนี้ จงจำไว้เป็นอุทาหรณ์ แม้ผู้ใดจะเคยเต็มไปด้วยโทสะ ราคะ หรือโมหะ หากเปิดใจต่อพระธรรม เขาย่อมเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครตกต่ำเกินกว่าจะกลับใจ พระองค์ยังทรงสรุปสั้นๆว่า เมตตาธรรมย่อมชนะความโกรธ ความจริงย่อมชนะความหลง และความสว่างย่อมขจัดความมืด ยักษ์ผู้หวงป่าช้าใกล้วัดเชตวัน กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนใจจากความมืดสู่ความสว่าง เรื่องนี้ถูกเล่าขานต่อมาหลายร้อยปี เพื่อยืนยันว่า พลังแห่งธรรมะยิ่งใหญ่กว่าความดุร้ายใดๆ ทุกวันนี้ชาวพุทธยังคงนำเรื่องของยักษ์วัดเชตวันมาเป็นตัวอย่างสอนใจว่า แม้จะเคยผิดพลาด หรือเคยสร้างความทุกข์ให้ตนและผู้อื่น แต่หากกลับใจตั้งมั่นในธรรม ก็สามารถสร้างประโยชน์แก่โลกได้ ตำนานยักษ์วัดเชตวันจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของอมนุษย์ผู้หวงป่าช้า แต่คือเครื่องเตือนใจว่า ไม่มีใครที่เปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีหัวใจใดที่มืดเกินกว่าจะรับแสงธรรม และไม่มีความโกรธใดที่เมตตาธรรมไม่อาจดับได้ เรื่องนี้จบลงด้วยที่ป่าช้ากลายเป็นสถานที่แห่งสันติ ยักษ์กลายเป็นผู้พิทักษ์ และพระธรรมกลายเป็นทางออกให้แก่ทุกดวงใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องเล่าธรรมะ PODCAST ขอให้ธรรมะที่ได้รับในวันนี้ พาใจของทุกท่านให้สงบอบอุ่น และเติมพลังให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในทุกๆวัน ถ้าท่านชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ